คนิคเลยนะคะ ที่ครูเคยแนะนำให้คนเอาไปใช้แล้วได้ผลจริงๆนะคะ เรียกว่า ผู้ชายของเขามีผู้หญิงคนอื่นนะคะ แล้วเขารู้สึกทุกข์มากๆมาปรึกษาครูครูให้ไปใส่บาตรเก้าวันนะคะ ใส่บาตรเก้าวันนะคะ อุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรถ้ารู้จักชื่อนะคะ กรวดน้ำชื่อไปเลย ถ้าไม่รู้จักชื่อเห็นหน้า อ่าเรียกว่าจินตนาการนะคะ ถึงหน้าเขานะเขากรวดน้ำให้เขานะคะ ขอให้เขาได้พบรักที่ดีกว่านี้ ขอให้เขาได้คนที่ร่ำรวยนะคะ ขอให้คนให้เขาได้คนที่ดูแลสมใจอยากของเขานะคะ ขอให้เขานะคะ มีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะ เอาง่ายๆค่ะ ถ้าเขาเจริญเมื่อไหร่นะคะ เขาทิ้งสามีเราแน่ค่ะ เพราะอะไรคะ เขาก็อยากเป็นเบอร์หนึ่งไม่อยากเป็นเบอร์สองรองใครนะคะ ไม่มีใครอยากเป็นเบอร์สองแน่นอนนะคะ คุณรู้ไหมคะ เออนักเรียนครูทำอย่างนี้เก้าวันนะคะ สามีนะคะกับเขาก็ห่างกันนะคะ แล้วตอนหลังอ่ะผู้หญิงคนนี้ก็โพสต์นะคะ ว่าแต่งงานใหม่แล้วนะคะ แต่งมาแต่งงานนะคะ กับผู้ชายที่ค่อนข้างมีฐานะในต่างจังหวัดเลยนะคะ ค่อนข้างมีฐานะเลยนะคะ เป็นนักการเมืองท้องถิ่นเลยนะคะ เออนะคะเขาก็ไม่กลับมาดูสามีเราแล้วนะคะ แล้วเขาก็มีลูกด้วยกันด้วยนะคะครูก็เลยมองว่าเนี่ยมันเป็นหนึ่งของแรงอธิษฐานที่เราให้เขาไปที่ดีกว่านะคะ แต่ถ้าคุณไปแช่งเขาแล้วเกิดเขาไปได้ผัวเป็นวินมอเตอร์ไซค์อ่ะ เขาก็ตกระกำลำบากหรือเขาไปได้เด็กสกอยเป็นผู้ชายแบบขี้ยาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องกลับมาเอาสามีคุณแน่แหละเพราะงูคุณจำไว้นะ คนมันเคยเคยกันเนี่ย มันต่อติดกันง่ายนะที่บอกถ่านไฟเก่าก็น่ากลัวใช่ไหมงัวเคยค้าคนเคยขี่นี่มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะอันนี้ก็บอกเลยว่า อธิษฐานจิตนะ ให้เขาไปดีไปดีนะคะ แล้วเราจะได้คนรักเรากลับมานะคะ แล้วทุกวันที่เราสวดมนต์นะคะ เราก็ แผ่เมตตาให้กับเขานะคะ ให้ชีวิตเขามีแต่ความสุขนะคะ ให้ชีวิตเขามีแต่ความร่มเย็นนะคะ กรรมใดที่เราเคยทำกันมาในชาติปางก่อนชาติชาติไหนๆก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ยุติกรรมในชาตินี้นะคะนะคะ ขอให้เขามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงควรจะทำแบบนี้นะคะ ห้ามไปด่า ห้ามไปว่า ห้ามไปราวีนะคะ ห้ามไปรังควานนะคะ เออนะคะ แต่ถ้าจะรังควานได้มากที่สุดคือการเออไปแสดงตัวตนใน Facebook นะคะว่าหรือในช่องทางออนไลน์ว่าเรากับสามีเราเป็นสามีภรรยากันนะคะเผื่อเขาไม่รู้นะคะเผื่อสามีเราไปโกหกเขานะคะ ว่าไม่มีใครนะคะ เพราะสามีบางคนนี่ก็เนียนนะคะเขาบอกว่าผู้หญิงนี่ห้าร้อยเล่มเกวียนใช่ไหมคะผู้ชายนี่ห้าพันเล่มเกวียนนะคะ ไม่ทานทันเขานะคะอ่าแล้วก็ไปแสดงตัวตนทักไปนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็เข้าไปในคอมเมนต์ชมเขาหน่อยว่าเขาสวยว่าเขาดีหรือเขาอะไรนะคะ ให้เขากลับมาส่องเรานะคะเออนะคะ ให้เขาส่องเราเราก็จะได้เขาจะได้เห็นว่าเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ไม่รู้สึกอะไรนะคะ เอาง่ายๆอย่าไปด่านะ อย่าไปว่านะ อย่าไปโจมตีนะ อย่าไปตบตีกันนะลูกนะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำค่ะลูก